รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Chefปรุงยาค่ะและตอนนี้นะคะเรายังคงอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มลุฟาล่าค่ะตำบลมาบตราพุธค่ะอำเภอเมืองจังหวัดระยองนั่นเองวันนี้บุ้งจะพาคุณผู้ชมนะคะมาพบกับผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากธรรมชาติและเป็นผักบุ้งทะเลด้วยนะคะจะเป็นอะไรตอนนี้เดี๋ยวเราไปพบกับพี่สายทองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้พี่สายทองนะคะจะพาบุ้งและคุณผู้ชมค่ะมาพบกับผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
อันนี้เป็นสบู่เหลวค่ะ เป็นสบู่เหลว
ค่ะ
ที่เราใช้สารสกัดผักบุ้งทะเล
ค่ะพี่โอ้โหเรียกว่าปกติไม่เคยได้ยินเลยนะสารสกัดจากผักบุ้งทะเล
มันเป็นวัตถุดิบที่อยู่ในชุมชนของเรา คือใช้มาตั้งแต่รุ่นโบราณที่แบบแมงกะพรุนเนี้ยแล้วก็เอามา
ใช่ใช่เราเคยได้ยินกันอยู่ว่าถ้าเหมือนมีแมงกะพรุนขึ้นมาปุ๊บเราต้องไปเอาผักบุ้งทะเลมาขยี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อก็เอาสารสกัดตรงนั้นมา
ใช่ เรามีสารสกัดผักบุ้งทะเลไม่พอ แต่เราเพิ่มตัวกลีเซอรีนตัวกลีเซอรีนอันนี้เราได้มาจากกลุ่มปตท. เพราะว่าผลิตตัวกลีเซอรีนนี้มาจากพืชเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวพรรณ
ค่ะจุดเริ่มต้นของเจลล้างมือตัวนี้ค่ะพี่อะไรที่ทำให้อยากที่จะลุกขึ้นมาทำเจลล้างมือกัน
เหมือนวิกฤตโควิดเราทำสายเครื่องสำอางที่เป็นพวกโลชั่นเป็นพวกสบู่แล้วทีนี้พอเจอวิกฤตเราก็
ค่ะ
หันมาทำตัวนี้
ค่ะแล้วตั้งแต่โครงการชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท.ค่ะเข้ามาช่วยเหลือและสนับสนุนในจุดไหนบ้างคะ
เอาเราไปแนะนำของเราไปทั่วประเทศวิสาหกิจอื่นเป็นคลัสเตอร์ที่ต่อๆกัน support กันคือตอนนี้ก็ลุกฟาร่าก็เริ่มรู้จัก ทุกจังหวัดแล้วว่ามีวิสาหกิจ ลุกฟาร่าอยู่ที่จังหวัดระยองแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติสกัดแล้วก็มาผลิตเป็นสบู่เหลว
ค่ะ ก็เรียกว่าเพิ่มทั้งช่องทางการจัดจำหน่ายเพิ่มการรับรู้นะคะต้องขอขอบคุณโครงการชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท.นะคะที่เข้ามาร่วมสนับสนุนประชาสัมพันธ์ทำให้ชุมชนนะคะได้เพิ่มยอดขายเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่สายทองมากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันค่ะในครั้งหน้าบุ้งจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับผลิตภัณฑ์อะไรต้องรอติดตามสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
45 ปี ปตท.จุดพลังชีวิต ขับเคลื่อนอนาคต
อมรินทร์ทีวี